มีคำถามอีกมากนะครับว่าทำไมน้ำมันงาดำถึงดีกับสภาวะความดันโลหิตทั้งสูงและต่ำนะครับผมจะพูดถึงความดันโลหิตสูงก่อนนะครับความดันโลหิตสูงเนี่ยเกิดจากหลายอย่างครับอาจจะเป็นเพราะว่าความเครียดในหลอดเลือดนะครับทำให้หลอดเลือดตีบตันนะครับหลอดเลือดเกร็งไม่มีความยืดหยุ่นได้ดีหรืออาจจะเป็นสภาวะของการอุดตันในเส้นเลือดนะครับสภาวะความเครียดสภาวะของอวัยวะต่างๆทำงานได้ไม่ถูกต้องนะครับไม่สมควร น้ำมันงาดำเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้หลายอย่างเลยครับ โดยเฉพาะสภาวะของหลอดเลือดที่เครียดนะครับหลอดเลือดที่อุดตันนะครับโอเมก้า369ที่เหมาะสม fatty acid นะครับโดยเฉพาะ essential fatty acid ที่เหมาะสมทำให้หลอดเลือดสะอาดขึ้นน้ำมัน ที่มีวิตามิน E สูงนะครับอย่างเช่นน้ำมันรำข้าวน้ำมันงาดำเนี่ยสามารถทำให้หลอดเลือดเนี่ยสะอาดนะครับแต่ที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเรามีแมกนีเซียมสูงในน้ำมันงาดำ